อ้วนนัก ระวังโรคร้ายมารุมรักกันนะคะ ผู้ที่อ้วนหรือมีน้ำหนักตัวเกิน หรือมีดัชนีมวลกายตั้งแต่ 25 ขึ้นไป มีโอกาสเสี่ยงเกิดภาวะแทรกซ้อนได้หลายโรคเลยนะคะ เช่น โรคที่ 1 คือเบาหวาน โรคที่ 2 คือกรดไหลย้อน โรคที่ 3 ก็คือ นิ่วในถุงน้ำดี โรคที่ 4 คือไขมันในเลือดสูง โรคที่ 5 ตามมาก็คือความดันโลหิตสูงค่ะ โรคที่ 6 คือ โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคที่ 7 ตับอักเสบจากไขมันสะสม หรือที่เรียกว่าไขมันพอกตับนั่นเองค่ะ โรคที่ 8 โรคเกาต์คืออาการปวดตามข้อค่ะ โรคที่ 9 ภาวะการหยุดหายใจในขณะนอนหลับค่ะ โรคที่ 10 โรคหลอดเลือดสมองตีบ และโรคที่ 11 คือ อาการข้อเข่าเสื่อมค่ะ อย่าลืมออกกำลังกายและรักษาน้ำหนักตัวให้พอดีนะคะ จะได้สุขภาพดีไปยาวๆ โรคร้ายจะได้ไม่มาถามหาเราค่ะ